โอเค เรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะครับ ขอบคุณทีมงานนะครับ ช่างปอน ช่างนก แล้วก็ช่างเอ็มนะครับ กับวันนี้ Toyota Altis ของพี่บรีซนะครับ จริงๆ พี่บรีซเคยติดกับเราไปแล้วนะครับ แต่ติดปั๊บก็โดนที่บ้านยึดรถไปใช้ปุ๊บนะฮะ แล้วก็กลับมาติดอีกคันหนึ่งวันนี้นะฮะ ได้ข่าวว่าเจ้าของรถอยู่ข้างหลังผมนะครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะฮะ พี่บรีซเลือกบานหน้าเป็น X สี่สิบ นะครับ แล้วก็รอบคันเป็น X ศูนย์ ห้า เป็นครั้งแรกที่ถ่ายไปแล้วเจ้าของก็ขึ้นรถไปเก็บของไปด้วยไปในตัว เพราะตอนนี้ก็ ดึกมากแล้ว ขอบคุณพี่บรีซด้วยที่อยู่รอพวกเรานะครับ งานเรียบร้อยดี นะฮะ ท่านใดสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สอง หก สาม ห้า สี่ งบถึงไป V-Kool เถอะไหมวีคูลสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บรีซครับ ส่งกันอย่างนี้เลยเนาะ